ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วใน Big Boy Casting Gamer Thailand นะครับ
อืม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 มันกินไม่ได้ก็ยังจะกิน
นี่ก็จะเป็น part ที่สามนะครับ มาเริ่มกันเลยใน
ไม่ใช่ขนมหวาน
Minecraft Self Jack and Geek นะครับ
อืม
หลังจากผมที่ไม่ได้รีวิวผมก็ได้ไปสำรวจเหมืองแร่มาแล้วนะครับ นี่คือเหมืองแร่ที่ผมไปสำรวจเจอมาครับ มันเป็นมี spawn zombie อยู่แถวนี้นะ ท่านที่มาชมต้องระวังดูนะครับ ตรงนั้นคือ spawn zombie นะครับ เนี่ย spawn zombie
เพิ่มขยับมาทางซ้ายไม่อ่านหน่อยดิ
เนี่ย spawn zombie นะครับ ผมก็ยังไม่ได้อะไรมาก ถ้าผมปรับ different ยากสุดมันก็จะเกิด
พอขอบคุณครับ
ถ้าผมปรับ different ยากสุดมันก็จะเกิดนะ อืม
จะไปไหน
ปรับ
ดูมันดูมันเอาฝากทางนี้มันนั่ง
แต่ผมก็จะยังไม่ปรับนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมไปจนภัย ก็ขอกลับบ้านก่อนครับแป๊บนึง ทานเจอทานก็คือครับ นี่ผมไม่พร้อมไปจนภัยกับพวกมันครับ โอ้โห เจอทานก็ขุดครับ กดให้หมดเลย ให้มันเกลี้ยงโลกเลยทานนะ นั่งให้มันเหลือไว้แล้ว นะครับ กดให้หมดเลยนะครับ เออ เออ กดดิ กดต่อไปดิ เออ กดต่อไปเลย กดต่อไปเลย กดต่อไปเลยนะคะ อืม ขุดไปก่อนครับ ขุดไปให้มันหมดโลกไปเลยทานเนี่ย ไม่ต้องเก็บไว้หรอก ขุดแล้วมันรู้สึกว่ามันดี มือดี ก็ขุดขุดไปครับ
เออมันจะไปไหน
ขุดเผื่อไว้นะครับ ขุดให้หมดเลยนะครับ ฐานไม่ต้องเก็บเดี๋ยวให้มันเหลือซากไว้หรอก นะ ขุดให้หมดเลยครับ เห็นตรงไหนขุด โอ้โห นี่จะกลางคืนแล้วเนี่ย มาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ย ตายไปสองรอบแล้วครับ เพราะไอ้ซอมบี้บ้าพวกเนี้ย ผมตายไปสองรอบแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้นมีกล่องครับ โอ้โห ตกกันเยอะแยะปักแปะไก่ครับ มาเลย มาแถวนี้เยอะแยะเนี่ยฮะ
โอ้ย
ซอมบี้ เอ็น พี ซี ก็มี ไปแล้วครับ ซอมบี้ตัวเล็กมาแล้ว ไปครับ อันนี้ก็ยังไม่ผจญภัยอะไรมากนะ เพราะผมเอาไม่อยากเอาชีวิตรอด เออ ก็ชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่อยากผจญภัยอะไรมาก เพราะมันตอนกลางคืนแล้ว ถึงตอนเช้าก็เถอะผมจะไม่ไปยุ่งกับมัน
เอาหอยหอยมัน
สับตีนแหลกครับ อืม ไปแล้ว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 งอเนี่ย วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว อืม ของนี่ก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ จากที่ผมห่างหายไป ลงดิเออ ของนี่ก็หายพอสมควรแล้วครับ โอ้โห เก็บของก่อน
เอง
อ่าเก็บต่อ
เด็กดื้อ
อ๋อได้หมวกเหล็กมา
ดื้อชื่อเนาะมามามาไอ้กับพ่อมา
มากินของครับ อนาคตก็จะอาจจะทำฟาร์มครับ
พ่อผมฟัง
โอ้ย
นะ
หินไปก็ได้เผื่อเป็นประโยชน์นะครับหิน เจ๊ก็ไปสักทีก็ได้ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ จะขุดเหมืองแร่กัน โอ้ยนอนก่อนครับ ปริ้ง เดี๋ยวจะเป็นไปต่อนะครับในเหมืองแร่ เหมืองแร่นะผมก็ได้ไปสำรวจอีกครับ คือมันทางตันครับ ทางแบบตันมาก แล้วก็จะไปที่อื่นกันดูครับ ตรงนั้นนะครับผมจะลองไปที่หุบเขาตรงนั้นดู ไม่รู้ไม่ใช่เขาเดียวกันเปล่า ไปดูครับ
มันจะช็อตไฟเนี่ยมันทำไมชอบจังเลยขายใครเนี่ยฮะ
ไปดูกันครับ โอ้โห
ฮะ
ตรงหุบเขานั้นยังไม่เคยไปเลย เราไปดูครับเผื่อมีดันเจียนอยู่ เราก็จะได้ไปผจญภัยในดันเจียนนั้นนะครับ
ฮะ
มามาดู ปึ้งปึ้งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
ลูกจอดลูกจอด
ดันเจียนนะนะใช่ปะเนี่ย
ทางทางนี้ไปทางโน้นทางทางโน้นมาทางนี้
มันก็เหมือนอันเดียวกันนั่นแหละ
จะจับไหวไหมเนี่ย
โอ้ย ตอนนั้นมีฐานด้วย ภูเขาเดียวกันป่ะวะเนี่ยอ๋อ อ๋อ ขึ้นไปยังไงอ่ะ นี่แก โอ้ ตกอีก ไม่น่าเล่นเลย ดูเล่นเจี้ยนนั้นดีกว่าครับ ผมต้องเอากล่องมันให้ได้ กล่อง กล้อง
สองกัดเนี่ยตีเลยนะเนี่ย
ครับเอาของมาไม่ได้ครับ เอาของมาไม่ได้ครับ กล่องมาไม่ได้เอากล่องมาไม่ได้อืม
อืมอืมอืม มันกัดไม่ได้ แต่ไฟไฟช็อตช็อตทำไงอ่ะ
โดย
อืมดื้อเหรอเนี่ย
มาได้สกิลเอนชานนะครับ
เฮ้ย
อืม จริง
มองมอง
เราขาดแค่รองเท้าครับ
อยู่ยังไปเลย
เราขาดแค่รองเท้าครับ
มา
มาด
มามา
ิ มาดิ
มามา
มาดิมาดิมาดิ มาสิมาจริงมามาสิ อืม อืม
ไม่ให้กัดอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องแมวเลยทำงาน
มันมาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยครับอือหือ
อยู่กับพ่อไง เห็นตูดไม่จะร้อง
มาแบบ
เถอะอย่าเถอะ
โอ้ของก็ดับเยอะมากเลยครับข้างในตรงนี้
หายใจไม่ออกเนี่ยทำให้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห น้องซอมบี้ก็เยอะมากเลยครับตอนนี้ ผมว่าไม่น่าจะสู้ไหวผมก็ขอขี้โกงนิดนึงปรับเป็น different ง่ายสุดนะครับไปเอาของของมันเลยดีกว่ามา มาดูกันว่ามันจะมีของอะไรบ้างแต่สปานี้ผมก็จะไม่นั่นไว้นะครับ ผมก็จะเก็บรักษามันไว้อย่างดี
ลื่นนะ
ในกล่องมีอะไรบ้างลุ้นลุ้น ลุ้นในกล่อง เย้มีเบสครับขนแกะทองสี่ก้อน สองอันแล้วถังหนึ่งถัง อันนี้ผมจะ ไม่ขุดมันนะครับ ได้รองเท้ามาแล้วเย้ครบชุดเลย ครบสูตรเลย มาครบสูตรเลย ครับครบสูตรแล้วนะครับวันนี้มี gunpowder สาม แยแมงมุมสองสามแยแมงมุมสี่
มันจะไปไหน
iron ห้า blaze สอง gunpowder
นั่งเฉยๆเลย อืม ดื้อ
ไปแล้ว เย้
มองอยู่นั่นมองมอง
แล้วก็จะปรับ different เป็นเหมือนเดิมนะครับ อืม
ยาเขาเช็ดเช็ดพัดลมอยู่
อืม ปรับเป็น different เหมือนเดิมครับ ไป มาดิเดิมมาเซ่ ครับแล้วก็ขอกลับก่อนนะครับ น่าจะใกล้กลางคืนแล้วนะครับ โอ้โหกลับบ้านกันครับ คลิปนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ ไม่ได้แล้ว ระวังไม่กัน ถึงแค่สี่กลัว เวลสิบเอ็ดแล้วครับบ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหน บ้านเรา บ้านเราอยู่ไหนครับดูนู่นครับ บ้านเราอยู่นู่นนะครับ ไปแล้วบ้านสับเกียร์มาแล้วครับจังหวะนี้ทั้งกระโดดทั้งวิ่งหัวใจมีกระโดดแต่สุดยอดเลยนะครับ จังหวะนี้ เออ กินเนื้อครับ กินเนื้อเน่าไปเลยครับอืมก็จะ เนื้อเน่าทิ้ง นี่นี่เก็บไว้ ชุดเกราะผมก็จะไม่ขอใส่เท่าไหร่นะ อ่า ชุดเกราะผมก็จะไม่ขอใส่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่อยากใส่ เก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไร มันไม่เสียหายหรอก ตายก็ตายแบบไม่มีชุดเกราะนะครับ เราได้ไอรอนมา อีกเจ็ดอันนะ เห็น ได้โคมากันพาวเดอร์อีกสายเชือกนะครับ เบสมาสี่อันนะครับ เนื้ออันเก่า โปเตโต้ชิพ แล้วก็ได้มาแค่นี้ครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ เพื่อมีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รักทุกคนนะ บ๊ายบาย